นี่นิวเป็นไงมึง ซิงไหมค่ะเนื่องจากต่อไม้ใหญ่ขวางข้างหน้าเราไม่สามารถไปต่อได้นะคะนู่นนะคะเราจะข้ามกันไปฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้มาถึงป่าเปิดแล้วโอ้ย ระวัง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  พี่ อย่าขมิบ
ไม่ลงได้ไหม แม่อย่าลงนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีเปรมไปไหนนะคะวันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่อ่างเก็บน้ำคลองมดแดงนะคะและวันนี้เรามีแขกรับเชิญหนึ่งคนนะคะน้องนินิวค่ะ
สวัสดีคะ
เอ่อนินิวนินิวเป็นชะนีนางแรกและนางเดียวนะคะที่ที่จะไปที่จะไปเดินป่ากับฉันที่เป็นชะนีจริงๆอะนะเออที่ที่ที่มีกีอะ
ไม่ไม่ มีกี
ที่มีกีหรอก
มีกีจริงๆค่ะ
ก็พอมาถึงนะคะนินิวพาฝนมาด้วย นินิวที่แปลว่าฝนตกวะเนี่ย
หนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
แน่ใจนะ
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
นัดวันที่เท่าไหร่
สิบห้า
แล้วเป็นยังไง
ฝนตกวันที่สิบห้า ตกต้อนรับไปเลยงงมาก
เออแต่บรรยากาศอะดีเนาะ
บรรยากาศดีแต่ฝนตกนะ
ฝนตก ใช่
แล้วมันจะหยุดไหมแม่
ก็ต้องลุ้นเลยอ่ะเออเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปนอนในป่ากันนะคะหนึ่งคืนนะคะที่วุ้งกระสังนะวันนี้แต่ว่าจะเป็นเส้นทางใหม่อือซึ่งจะเอาต้อนรับนินิวเลย แล้วพอมาถึงปุ๊บอีดอกฝนตก แต่ถามว่าบรรยากาศมันได้มันมันได้แต่กลัวว่าถ้าเข้าไปข้างในแล้วมันจะตกแล้วมันจะแฉะ
เออมันสวย
อืมแต่ก็อ่ะเสี่ยงกันดูอ่ะยังไงเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยค่ะไปค่ะนิว
ไปค่ะ
ก็มาถึงบ้านพี่ชวะแล้วนะคะที่จะพาเราไปพี่ชวะเจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือยศอบต สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั๊ก พี่ชวะสวัสดีค่ะ พี่ชวะคนเดิมเพิ่มเติมคือยศอบต
สวัสดีครับ
ขายกล้วยอยู่ใช่ไหมพี่ตอนนี้
หารายได้ซื้อไอ้เหล้ากิน
โอ้ยหารายได้ซื้อเหล้ากิน อือ ก็คือตอนนี้นะคะนั่งรอฝนกัน แต่ยังไงเราก็ต้อง เราก็ต้องไปเราก็ต้องลุยใช่ไหมคะ แต่งหน้ามาไงก็เมือกวะแมปเนี้ย นี่คือการดวลกันนะคะก่อนจะช่วงรอฝนเพลินๆแล้วสปอนเซอร์ของเราก็มาแล้ว ไม่ต้องบอกว่าอะไร นินิวเธอพร้อมหรือยัง นินิวเธอพร้อมหรือยัง เธอบอกว่า
พาหนูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ก็ต้องนี่มันจะได้ไม่หนาวเว้ย อ่ะเปิดให้แม่ดูหน่อยสินินิว อ่ะอ่ะ ดึงดึงดึง เฮ้ยเปิดเป็นนี่หว่านี่นิวกูบอกว่ากลิ่นนี่คือแบบว่ารันจวนจิตแบบ
โอ้
มาให้ลินเอง
นิดเดียวได้ใช่ไหม
ได้
โอ้ กอกเข้าจมูก
แค่นั้นนะมันไม่ถึงมันไม่ถึงกลืนหรอก
กอกเข้าจมูกยังไม่รู้สึกเลยอะ
เจ้าที่บอกขอใหม่ได้ไหมอ่ะ
กอกเข้าจมูกยังไม่รู้สึกเลย
ลินแค่นั้นเจ้าที่บอกขอใหม่ได้ไหม
มันเหม็นน่ะ
เอาเอาอีกนิด
การหายใจอึ๊บเดียว
เกมแรกก็จะเป็นของเรานะครับ
หนึ่งสองสาม
เออหาจะแพ้จริงหรือเปล่าเฮ้ย
แพ้แล้วถึงขั้นนี้แล้ว
มึงรู้แล้วยังนิวมึงรู้แล้วยัง จะมาก็ไม่แล้วมันบอกพี่นะ เป็นไงบ้างนี่นิว แล้วข่าวครั้งแรกในชีวิตเป็นไงบ้าง
ไม่เอาแล้ว
ไหวไหมมึง
มันเหม็นอ่ะ
แต่กลิ่นมันแรง แรงมาก
ตอนที่นะตพัดมาเขาได้กินแบบนี้ปะ
ตัวไหนเอาเรื่องของจริงแล้ว
จะเหลือ
แบบนี้เหรอ
แบบนี้จ้ะและอีนัตยพัฒน์เจอเล้าป่าด้วยหนักกว่านี้อีก
จริงเหรอหนักกว่านี้จริงๆเหรอ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็เดินทางแล้วโดยเปรมขับไปกับพี่ชวะแต่นินิว นินิวกับอ่าคุณพี่อำนวยนำไปก่อนแล้วนะคะเป็นไงพี่กลับมาเจออีกครั้ง
ก็โอเค
เราจะเจอฝนไหมพี่
นิดหน่อย
กูไม่เชื่อครับว่านิดหน่อยของพี่แกเออ แล้วคือบอกกูก่อนมาด้วยว่ารถไม่มีเบรกเว้ยเฮ้ย รู้เรื่องโอ้คันนั้นเขาไม่รอเราเลยอะ
ไปแล้ว
โอ้โห พี่ไม่เอาไม่เอาล้มนะไม่เอาไม่เอาช็อตล้มนะ นี่นิวก็คืออยู่คันหน้านะคะตอนนี้เราใกล้จะถึงจุดที่เราจะลงเดินกันแล้วนะคะนี่นิวเป็นไงมึง
ชิบหาย
ซิ่งไหม อ่าไม่ต้องเร็วมากนะ
ฮะบ้านหลังแต่
เขาขับกันไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะถึงจุดที่จะต้องลงเดินแล้วนะคะเราจะเดินประมาณสี่กิโลนะคะซึ่งที่เขาบอกว่าขึ้นเขาด้วยอะไรด้วย แล้วสัมภาระเราก็คือมหาศาล โน่นนี่นิวนี่นิวกอดเอวเลย กอดเอวเลยลูกเอาเลย อีดอกแล้วคือรถคันหน้าไม่มีเบรกอ่ะบอกเมื่อกี้อ่ะ แล้วแล้วคือไม่มีเบรกอ่ะคันนี้มีเบรกแต่ลงข้างทางไปแล้วหนึ่ง
กล้องไม่ได้ถอดตอนเช้า
และนี่ก็เป็นอีกสองคนนะคะที่มากับเราภูมิภูมิ อันนี้น้องภูมินะคะ แล้วคนขับนะคะคนขับน้องแว่นนะคะ เป็นลูกของพี่ชวะนะคะน้ำแล้วนะคะจะ
หลานหลานไม่ใช่ลูก
หลานเหรออ่าต้องหลานเหรอ
หลาน
<laughs> คุณจะว่าพอต้องหลานใช่ไหม
พี่ยังไม่มีเมียเลย
เอาเว้ยอบตมันห้าวอ่ะ แล้วตอนนี้เราก็ถึงจุดที่เราจะต้องลงเดินกันแล้วนะคะค่ะเนื่องจากตอไม้ใหญ่ขวางข้างหน้าเราไม่สามารถไปต่อได้นะคะแล้วมึงดู หักบ่อยหักเก่งเป็นไงบ้างซ้อนท้ายพี่อำนวยชัยดันบินบินไหมดันบินไหม
ไม่บินแต่ว่าแขนอะล้าไปล้าเพราะมันมีแบบช่วงมันขึ้นแล้วก็แบบงง
แกฉันบอกแล้วให้กอดเอว แกต้องกอดเอวนี่นี่สาธิตให้ดูวิธีการกอดเอว
อ่ามามามา
อ่าถือกล้องถือกล้องอะฮะ แบบนี้
โอ
เออแล้วแล้วเวลารถลงหลุมก็เงี้ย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 อย่างงี้มึง
้
มันจะได้แบบว่าไม่ตกเนี่ยเป็นอะไรพี่
เดี๋ยวฟ้าจะผ่าเรา ผู้ชายกับผู้ชายก็ห้ามกอดกัน
พร้อมไหม
พร้อม
ไป
เดินไปพี่เปรมขึ้นไปกับหนูใช่ป่ะ
เออ
เก่งป่ะ
ไปเดินไปก่อนมึงระวังลื่นด้วยเด้อ
นี่นิวแล้วพี่ไปควางไหม
พี่ชัวประคองตัวเองเถอะค่ะ
โอ้โหไกลอยู่ไหนนะนิวไหวไหมไหวไหม
เอาอะไรมาไม่ไหวก่อน
เอ้ยไปเอง ก็คือตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดที่เราจะต้องเดินข้ามน้ำกันนะคะเอาเรื่องอยู่นะมึง
โอ้แล้วรองเท้ารองเท้าหนูมันเป็นรองเท้ากันน้ำบ่ไม่
นี่ค่ะ ไม่นะ
กันน้ำออกไม่กันน้ำเข้า
เออแต่กูกูลงได้เลยกูไม่เป็นไรโน่นโน่นโน่นนิวไปฝั่งโน้น
หนูไปนู่นนะ
อือฮึนิวไปฝั่งโน้นอือฮึ นั่นแหละข้ามเลยอึ๊บ
อ่า
เออเนี่ยข้ามง่ายด้วยซึ่งพี่ๆเขาก็เดินนำไปไม่รอเราเลยนะคะแต่เขาก็แบกสัมภาระให้เราด้วยเนาะ สุดยอดค่ะตอนนี้ แอบเหนื่อยอยู่แต่ก็เดินต่อไปค่ะเพราะว่าธรรมชาติดีแล้วก็ฝนเพิ่งตกเนาะ อากาศโอเคเลยนะคะก็ชมนกชมไม้ไปนะคะโอ้ยอีดอก เดี๋ยวเป็นช่วงๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะขึ้นดอยเดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆ นู่นนะคะเราจะข้ามกันไปฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้มาถึงป่าเปิดแล้วโอ้ย ริมแม่ริมคลองเลยนะริมคลองวิลเลจตอนนี้นะคะนี่นิวเปลี่ยนรองเท้าด่วนเพราะว่าเราต้องเดินข้ามข้ามน้ำ ผมบอกแล้วอีรองเท้าพวกอย่างเงี้ย
ไหนคุณแม่บอกว่าจะแบกไง คุณแม่ไม่แบกเหรอ
โอ้โห น้ำแค่นี้ต้องแบกไหมนิว
อุ๊ยอันนี้รอหนูคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยขอโทษนะรอก่อน
ไม่ไม่ได้รอไม่ได้รอ
เกรงใจจัง
ไม่ได้รอถ่ายคอนเทนต์อยู่ <laughs> นี่นะคะข้างหน้าก็จะเป็นน้ำเดี๋ยวให้คิมิโนโตะคู่จิ้นเขารอกันนะ นี่คิมิโนโตะมาก ก็คือคิมิโนโตะตอนนี้นางพบรักครั้งใหม่แล้วนะคะ โอ้โหนิวระวังนะหินเยอะนะ มาทางนี้มาทางนี้
โอเค
มาทางนี้ลูก นี่นะคะตอนนี้ อยู่ในน้ำจริงๆ ตรงนี้น่าจะประมาณเอวเลย ระวัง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 เกาะแน่ๆนะลูกเกาะแน่ๆนะลูก การเดินออกมา แต่ว่าไม่ทุลักทุเลก็ไม่ใช่นะมึง โอ้ยระวังนิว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 ก้อนหินนะนิวนิวดูก้อนหินใต้น้ำด้วยอะฮะ เห็นไหม
ไร
แล้วเมื่อกี้ห้าวจะแบกกระเป๋าเอง
สรุปตุยแย่วัตนาเบ้ไอโกะ
สรุป เออสรุปตุยเย่แน่นอนนะคะถ้าแบกกระเป๋าเองตรงนั้นเลยใช่ไหมวันนี้เอาตรงนั้นเลยใช่ไหมอ่ะได้
เกงในเปียก
โอ้ยหน้าผาตรงนั้นสวย วันนี้เราจะนอนกัน พี่ชัวบอกว่านอนตรงนั้นได้เลยนะคะ
ว้าว
อ่าฮะ โอ้โหต้องใช้คำนี้
เออดีอ่ะมันดีมากเลยอ่ะ
อืม มันได้นะ ต้องเป็นไงพี่ชวะ เหนื่อยไหมคะ
นิดหน่อย
เออนิดหน่อยนะอ่า
เหนื่อยอยู่แล้วรุ่นเนี้ย
เอ้
สบายสบาย
ย อ่ะยังไงเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันก่อนจะมากางเต็นท์เพราะว่านี่มันก็เป็นเวลาประมาณกี่โมงแล้วนิว
บ่ายโมงตรงเลย
บ่ายโมงอ่าบ่ายโมงแล้วนะคะก็เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันก่อนแล้วก็ขึ้นมาค่อยว่ากันเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันก่อนค่ะ
จริงๆอ่ะไม่ได้อยากจะใส่เสื้อกันฝนหรอกนะแต่ว่าไม่สบายอยู่ก็เลยต้องใส่ เออเหมือนคุยคนเดียวเลยอ่ะ ก็อยู่นี
ตอนนี้ ตอนนี้นี่นิวก็เป็นคนถ่ายนะคะครับดีกว่าคือจะได้ดูแบบทรงบอยเออ
่ เออ
ตอนนี้นี่นิวก็เป็นคนถ่ายนะครับซึ่งตอนนี้เปมก็อ่ามานั่งดูพี่เขานะครับเพราะว่า เพราะว่าอ่าเปมทอดแล้วอีดอกกูไม่ได้อีดอกกูไม่ได้แบบมึงดูมึงดู
ไม่ใช่
มีนี่ พี่ อย่าขมิบ คือกางเกงหิวเฮีย ไม่ใช่หิวแสงนี่หิวตูดหิวกางเกงดอกกูงงมากตูดตูดหิวกางเกงกูต้องเอานี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาจัดไปจัดไป
เซ็กซ่า เหนื่อยอ่ะ
มัวแต่ขมิบตูดอะ
โอ้ย feel แบบว่า สาวนั่ง ริมน้ำ
เอาตรงๆเหมือนเราผัวหาปลาให้แดกอะ ขับปีหน้าไม่เข้า
โอ้ยอันอันนี้ต้องต้องต้องทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์หน่อยคุณแม่แบบว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วเรามาทำอะไรสถานที่นี้มันดียังไงอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่าตอนนี้ใช่ไหมคะตอนนี้นะเราอยู่กันที่อ่าหมู่บ้านนุกสังนะคะเรามาเที่ยวแรดเที่ยวเล่นกันนะคะซึ่งพี่ๆเขาก็บอกว่าเออเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตของเขาเขาก็จะพาเรามาทอดแหแบบว่าอ่าหาปลานะคะซึ่งปลาที่เราได้นะคะมันก็จะมีปลาหลายประเภทเนาะซึ่งอันไหนที่มันสงวนอะเราก็คือปล่อยเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้เพราะว่าเราเราต้องมาเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะแล้วส่วนเหล้าที่เราจะมากินนะคะแนะนำนะคะควรจะเป็นเหล้าขาวเท่านั้นนะคะเพราะว่าเหล้าขาวอะคือเลิศ
อือหือ <laughs>
เนี่ยเอาตรงๆนะถ้าไม่ใช่กะเทยนะอีดอกช่วยขึ้นไม่ได้หรอกนะ <laughs> กูกล้ามกูด้วย ใหญ่กว่าผู้ชายบางคนอีกเหี้ยแบบว้าว
อันนี้แค่กล้ามนะ
กล้ามยังขนาดนี้แล้วกีขนาดไหน จังไรนะอีตัวหลังกล้องอีตัวนี้ รูหนูเล็กเพราะตอนนี้เป็นลิส
นี่นะคะ เป็นตากล้อง ตากล้องเขาเรียกอะไรนะ ตากล้องจำเป็นเหรอ
เออแต่ก็จะเป็น
เพราะว่าช่วยอะไรไม่ได้เลย ตกปลาก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ ก็เลยต้องเป็นตากล้องไปเลย
การล้างปลา ไหนๆก็ล้างปลาแล้ว
เยี่ยวด้วย
เออ
เยี่ยวด้วย
เออเออกูกูเยี่ยวเหนือน้ำนะ
อ่า
เออมาเราต้อง
เยี่ยวก่อน เยี่ยวก่อน
เออมาด้วยกันได้ยังไงก่อน
ฉี่แป๊บ
อืม อืม ลง ลง
โอ้ยหนูยังไม่เสร็จเลย
อ่ะสู้ๆ
โอเค
มันหลายกาด
หมดแหละ สบายตัว แม่ มันฉี่ในน้ำไม่ผิดกฎหมายหรอ
ดอกเลิก มาให้นิวมานี่ได้เวลาแล้ว
หนู
เราโวยวายใส่ผู้ชายเต็มที่แล้วนะนิวเดี๋ยวเรา
หนูต้อง ได้ใช่ไหม สัตว์ป่าจะไม่ตกใจเราใช่ไหม
ได้ เชิด energy เราต้องแหล่งเว้ยเพราะเราแบบว่าเป็นสาวชาว ป่า
ปลากระยอ
มึงนี่มันอะไรเนี่ยมึงลืมอะไรก่อนนี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปหาฟืนกันนะคะแล้วเปมอ่ะจะไปตัดไม้ไผ่เพื่อที่จะเอามาหลามข้าว
เอามาหลามข้าว
ใช่เอามาเอามาหุงข้าว
อ๋อ
เออโอเค
โอเค
อ่ะฮะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ เดินหาฟืนกันนะคะหา หาไม้ไผ่ก็แอบมีทางเล็กๆให้กูเดินเหมือนกันนะแต่คือ ไม่รอกูเลยเอากูได้ยินเสียงตัดเลย เอาแล้วกูได้ยินเสียงตัดไม้ไผ่แล้วจ้ะ เราต้องไปทางนี้กัน โอ้มันมีทางเดินอยู่นี่ว่าตรงเนี้ย นี่ไง มีทางเดินเหมือน มันเป็นทางที่คนเขามาเก็บผักเก็บไม้กันนะคะเพราะว่าที่นี่มันเป็นคล้ายๆกับอ่าป่าที่เป็นป่าชุมชนนะคะ ได้ยินเสียงปะ ตอนนี้เราก็จะไปตัดไม้ไผ่กันนะคะเพราะว่าเราจะเอาไม้ไผ่มาทำการหลามข้าวหรือหุงข้าวนั่นเองนะคะหลามข้าวในกระบอกก็คือเป็นการหุงข้าวแบบอ่าภูมิปัญญาปากายอนะคะก็คือเอาข้าวเจ้าเนี่ย ข้าวเจ้าเป็นเม็ดนะคะใสๆใส่ลงไปในในกระบอกแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็ทำการหุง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 แบบเก๋ๆ
ได้แล้วจ้า หนึ่งสองสามสี่ ห้ากระบอก
ก็พอได้อยู่นะวันนี้ พอได้อยู่นะอ๋อนี่คือตรงนี้มันเป็นไผ่ตายขุยทั้งหมดเลยเนี่ยอ๋อไอ้กิ่งที่เราตัดนี่ก็ตายขุยใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ก็คือคำว่าไม้ตายขุยก็คือมันเป็นไม้กาบแดงนะคะไม้ที่เขาเอาไปทำข้าวหลามเนาะเออข้าวหลามเนาะเอาตรงนั้นกูไม่เคยเข้าป่าตอนฝนตกว้าเกาหัว พี่ชวะ พี่ชวะอย่าทิ้งหนู พี่ชวะอย่าเดินห่างจากหนูหนูกลัว ป่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะใครไม่กลัวมั้งวะอีดอก อุ้ยอุ้ย นี่ไม่เท่าไหร่นะคะ
คือหนูอ่ะก็เอาอันนี้มาเว้ยแล้วก็แบบจับกอดเลยใช่ปะ
เออ
พี่หน่วยบอกว่ากอดไม่ได้เดี๋ยวมันคัน
เออ
ดูแขนดิ
ไม่มันไม่คันหรอกมึงอะคัน
ฟืนอย่างเงี้ย
คันเหรอลูก
ฟืนอย่างเงี้ยใช้งานไม่ได้
อ้าว
เอาแล้ว
เป็นไม้เนื้ออ่อนเป็นไม้เนื้ออ่อนไม่มีทาง
เอาแล
พี่หน่วยบอกว่าอันนี้เป็น้ไม้เนื้อแข็ง
ว
ไม่ใช่ไม้เนื้ออ่อน
ไม่ใช่ หมายถึงไอ้ท่อนที่ไอ้ท่อนที่ใหญ่นะมันเป็นไม้แข็ง
นี่มันเป็นไม้กระโถง
แต่มันใช้ได้ใช้เป็นขวานได้
เอาไปไปควันไปเอาไปเป็นควันไปไล่ยุงไปเออความรู้ในการเข้าป่าเท่ากับศูนย์ไว้เร็วๆเอาไปไว้เอา
ได้ได้ เดี๋ยวจะไปเอาเอง
เอามาสวย
ตรงนะคะ เอาตรงนะคะผู้สองคนก็คือแบบว่า มันอาศัยชีวิตแต่ว่าใช้ชีวิตไม่เป็นภาระเขา
ๆจัด
ไป
สู้เขาอีหญิง
มึงอย่ายอมไปหญิงเดินหญิงเดิน
แอลต่อ แอลต่อ เวอร์
แร่ แร่แร่แร่ แร่ อ่ะเดินตามแม่นะเดินตามแม่นะ แร่พูดตามด้วยแร่ แร่แร่แร่ แร่ เป็น
หนูกลัวการจุดไฟแช็กใช่
อ่าโอเคอ่ามึงจับมาเดี๋ยวกูจุดเองอือฮึ เห็นปะ
อ๋อคือมันจะ
เนี่ยเนี่ย
Wi-Fi มันจะติดไฟง่าย
ใช่ นี่นี่ก็คือติดแล้วนี่ไงเห็นไหมนะอ่าฮะ
อ่าฮะอุ้ยแต่ว่ามันก็ยังแรงน้อยกว่าไฟล่าหนูนะ
อืม
<laughs> พูดได้ไหมวะตัดออกให้หน่อย
ห้ามตัด <laughs> ต่อให้ไฟในการทำงานของคุณจะลดลงแต่คุณต้องจำไว้ว่าไฟล่านของคุณยังคุกคลั่งอยู่
ไม่มีอะไรแรงสู้กับ ไฟร่านของฉันได้แล้ว
ไฟร่านของคุณนะ
จริต
อีนี้นิวสามารถกินปลาดิบได้เพราะว่าอีนี้นิวมีไฟล่านในตัวยังไงก็ไปสุก
สุกมันสุกในท้อง
จังไรเลยอีเนี่ย มันมันจังไรจริงๆอีเนี่ยมันจริตกับเธอจริงๆ
กระโถ
กูยอมแล้วกูยอมอีนี้นิวกูยอมจริงๆแมตช์นี้กูจะเอามันมาแกงมันมาแกงกูแล้วหนึ่งเป่าเขาเพิง
อ๋อไม่ใช่
โคตรแน่นอ่ะ เริ่มอะ
เล่นไม่เข้าเรื่อง
อย่า แล้วตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาสำคัญนะคะการดูอยู่ในป่านะการหุงข้าวก็คือแบบสิ่งสำคัญมากเลยนะคะหลังจากไฟติดแล้วเราจะมาหุงข้าวกันในกระบอกไม้ไผ่
อืม
ว้าว
อืม โอเค
อืม
น่าจะ
อืม
แล้วเราทำยังไง
เต็มแล้วนะ
อืม
ต่ออ่ะ
ก็เติมน้ำไง
ก็
อ๋อเติมน้ำแล้วก็กินได้เลยเหรอ
เอ้าแล้วไม่หุงจะกินได้เหรอ
เอาตรงนะ
อ๋อ
ถ้าเติมน้ำเฉยๆเราจะกินข้าวสารไง
กูว่ากูโง่แล้วนะ อาจจะมืดหน่อยนะคะแต่ตอนนี้คือ เราจะไปอาบน้ำกันนี่นิวมาแล้ว
แต่หนูไม่ได้เอาผ้าอะไรมาเลยนะก็คืออาบแล้วก็กลับมา
ก็คือ
ไม่เอาผ้าพี่ก็ได้
เปลี่ยนชุดที่นี่นะ
กระโจมอกอะฮะก็คือมีพี่ชวะเปรมแล้วก็นินิวนะคะเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันนะคะ ตรงนี้นะโอเคโอเคพอออกมาเจอตรงที่สามารถอาบน้ำได้นะคะมันก็จะโล่งๆสว่างๆหน่อยนะ
โอ้ยน้ำเย็น
เอาจอดเอาจอดไว้ตรงนี้เหรอ
น้ำเย็นมากใช่
เอาเอารองเท้าจอดไว้นี่นะ
ใช่
โอเคเอารองเท้าจอดไว้นี่นะคะเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันในคลองแล้วกัน
พูดถึงเรื่องอาบน้ำอ่ะพี่เปรมต้องพูดอย่างนี้ด้วยที่ว่าเราจะต้องใช้สบู่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งอันนี้ค่ะเราแนะนำยี่ห้ออันนี้เลยเหมือนเหมือน
แก เออ
beauty blogger ป่ะ
เออ
Yves Rocher ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็คือจะเป็น
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ recycle bottle แล้วก็ I am taking action for the planet ด้วย
อ่าแล้วก็เลิกดราม่ากูนะ <laughs> อีดอกใช่ไหม
<laughs> โอเคแล้วเราใช้อันนี้ในการอาบน้ำค่ะ
โอเคเลิกดราม่ากูนะฮะ
โอ้ย
แต่บรรยากาศตอนนี้คือแบบว่ากูอยากให้ทุกคนเห็นเหมือนตาเห็นนะ
เย็น โอ้จริงๆ
แอบมีหมอกเล็กๆอะ
โอ้ยแต่ว่ากล้องมันไม่ชัดเหมือนตาเห็นจริงๆอ่ะ
ใช่ก็คือเราจะนอนกันที่นี่ในคืนนี้นะคะซึ่งบรรยากาศแบบเอาตรงก็คือ ดีมาก
แล้วผมชอบมือ
แล้วตอนนี้นะคะ กูก็กางเต็นท์ที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ล่างเต็นท์นะคะก็มีเออนินิวกับ พี่อำนวยนะคะแล้วก็ อ่า หันหน้าหนีอะตอหันหน้าหนีอะตออ่ะอ่าก็เอาตรงนะให้นิวมันสู้นะวันนี้นะเพราะฉันคงไม่สู้แล้วว่าวันนี้
โอ้
แม่ยอมแพ้นิวเนี่ย
แม่ทำไมแม่ยอมแพ้ง่ายขนาดนั้นล่ะ
แม่ขอโทษนิววันนี้ลูกแม่วันนี้วันวันนี้สภาพแม่พังมากลูกนะฮะ
เขาอีก
เชิดมึงสู้เขาอีหญิง
ใช่
แล้วกูก็อยู่ในเต็นท์นะอีดอกเพราะสภาพกูคือแย่กูกินยาไปแล้วนะวันนี้นะโอเค คืนนี้ก็เดี๋ยวนั่ง ชิวกันก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวว่ากันนะคะเจอกัน
เรียกเพวิโจเร โอ้ย
ยุงยุง
ซอเฟล
ตายตายตาย้
ต้องเขา
ซอเฟลต้องเข้าอี
ตาย
ซอเฟลต้องเข้า
ดอก อ่ะ
ไม่ลงได้ไหม
ได้ได้ไม่ลงก็ได้อ่ะ
เอาที่สบายใจ
เออ
หมดหมดหมดโอเค
นะ
ลุยโยโอ้โหพลิ้วด้วยโอ้ โอ้ยอยู่เอวแล้วโอ้
แม่อย่าลงนะ
กูไม่ลงกูสัญญากูไม่ลง
ลง
โอเค
ไม่ลงได้ไหมแม่อย่าลงนะ แล้วเหลือแก้วสุดท้าย
มาเอามา
ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้ากว่าๆนะคะซึ่ง พี่ชัวก็ปลุกเราแล้วขึ้นมากินกาแฟ อะไร อะไรพี่ ไม่ หนูจะอยู่แค่นี้ เป็นไงบ้าง ได้เยี่ยวยัง อีนิว
เปียกเลย คือทุกวันเลยอ่ะ
นิวมึงมึงจะล้มทุกวันไม่ได้นะนิว
คือหนูอุตส่าห์ถลกกางเกงจะได้ไม่เปื้อน
นิวมึงจะ อะไรมาเนี่ย
น่ะ
อะไรมาเนี่ย
เกงในซ้ำอีกแล้ว แล้วคือประเด็นแม่ แทนที่แม่จะช่วยแม่ถ่ายก่อน
มาเร็วๆ
ทำไม
เป็นไงเมื่อคืนนอนโอเคนะ
เมื่อคืนสบาย
โอ้โหกูเห็นตีลังกงตีลังกานะกลัว
อากาศกำลังดีเลยนะ หนูไม่ได้ตีลังกาแม่
เห็นตีลังกาแหกขาแบบโอ้จีขายิ่งกว่า
แม่เล่าข่าวทำอะไรหนูไม่ได้ป้า
อือหือ โอ้โหเราขาทำอะไรหนูไม่ได้
ไม่ลงได้ไหมแม่อย่าลงนะ
เนี่ยค่ะบรรยากาศยามเช้านะคะก็ออกไปจากเต็นท์แล้วนิดนึงนะคะ เราก็จะอยู่ในคลองก้านแล้วเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกินตอนเช้าเนาะบรรยากาศโคตรได้อะ หลังจากกินข้าวกันแล้วนะคะเราก็ต้องกินน้ำเนาะซึ่ง น้ำอ่ะน้ำขวดของเราอ่ะก็คือหมดแล้วอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าน้ำขวดของเราหมดแล้วจริงๆเราต้องกินเนี่ยนี่เลยจ้ะ บ่อที่กูขุดไว้อ่ะคือเป็นยังไงกูไม่รู้นะแต่ตอนนี้กูกินบ่อพี่นวยก่อน
<chuckles>
จะหาว่ากูตอแหลนะนี่นะน้ำในแก้วไม่มีนะเว้ยเฮ้ยน้ำในแก้วไม่มีนะเว้ย
<chuckles>
อ่ะนี่
มันใสจริงๆเนาะ
ใส่ไหม
โอ้ใสจริงอ่ะ
เออเราก็กินอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่าอันนี้คือการขุดบ่ออย่างเงี้ยมันจะทำให้ไข่ปลาไข่แมลงอ่ะเข้ามาไม่ได้แล้วน้ำตรงนี้ถามว่าสะอาดที่สุดไหมมันก็ไม่สะอาดที่สุดหรอกมันไม่เหมือนเครื่องกรองน้ำหรอกแต่คือมันสามารถกินได้อือฮึสามสองหนึ่ง
โอ้ยหนูกินบ้างสิ
กูไม่ได้เท นี่หมดแล้ว ตัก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 ตรงที่ไม่มีเออขอบทรายอ่านั่นแหละอือ กูว่ามันอารมณ์น้ำแร่อะ
อืม โอ้สะอาดจริงมันไม่มีกลิ่นแบบ
ใช่มันไม่มีกลิ่นเลยแล้วมันคืออารมณ์อารมณ์
ไม่มีกลิ่นทรายไม่มีกลิ่นโคลนเลยอะ
ตอนนี้กูเป็นช่างภาพของนินิวนะคะและนินิวก็กำลังเตรียมตัวจะทอดแห่มึงกู งงมากตอนนี้กูต้องถ่ายรูปด้วยนะถ่ายรูปด้วยถ่ายคลิปด้วยอ่ามา
ต้องใช้น้ำมันไหมพี่
เอาน้ำมันอะไรมาก่อนอีบ้า
แห
อื้อหือตั้งศอกแล้วหนึ่ง ดูนะดูดูผลงานนิวนะ
โอเค
ดึงข้างขวา
สาม
ทิ้งไปเลย
สอง
เออเอาเลยเอา
คว้างแห่ลงน้ำอีสัตว์อ่ะนี่มาเร็วแนะนำให้รู้จักเข้ามาในช่องเดี๋ยวนี้เลย
อันนี้คืออายุเกินสิบแปดแล้วนะคะสามารถทานได้เอ้ยสิบแปดหรือยี่สิบนะ
ใช่ ใช่ยี่สิบแล้วอ่ะอันนี้น้องตุนะคะเข็มมาทัศน์ชัยพัฒนากุลนะคะเป็นน้องชายของเปมเองน้อง
ยี่สิบยี่สิบ
แค่ชื่อพอ
เข็ม อ่าเหรอไม่ได้เหรออันนี้เป็นน้องชายของหนูเองนะคะเป็นน้องตุเออ เป็นไงขอดูซิกแพคหน่อย
หอมหวานแล้ว
ขอดูซิกแพคหน่อย เร็วๆขอดูหน่อยเดียว
<laughs> ลวนลามเด็ก
ก็คือตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปปิดปิดคลิปกับอีกกิ้งนะคะตอนนี้เราขอกินข้าวเที่ยงกันก่อน
จะจะ ไอ้แว่น ไอ้อ้อยอ่ะ
ใช่ไหมนิว
ใช่
A few moments later.
และแล้วนะคะก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปในวันนี้นะคะก็คืออีเปมไปไหนพาน้องนินิวมาเที่ยวป่าก็วันนี้ขอบคุณน้องตุนะคะที่พาเข้ามาน้องตุ
ครับ เออ
พี่อำนวยน้องแว่นอ่ะฮะแล้วก็พี่ชวะนะคะชาวพอของเราซึ่งเขากลับไปทำหน้าที่ของเขาก่อนในวันนี้อ่ะฮะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากตอนนี้เราก็จะมาอำลาในคลิปนี้โดยการกระโดดลงน้ำกันไหม เฮ้ย
พั
ไม่ได้หรอ
ก
ก่อนจะจบคลิป ถามความรู้สึกอีนิวก่อนอีดอก เป็นชะนีนางเดียวในคลิป มึงรู้สึกยังไงอีดอก มึงเป็นยังไง มึงเป็นอะไร มึงอยากมาเนี่ยมึงเป็นอะไรก่อน
มันเหนือความคาดหมายเหมือนกันนะ
เออ
เหนือความคาดหมายที่เมื่อวานภาพตัดได้ยังไงอ่ะ ไม่ลงได้ไหม แม่อย่าลงนะ คือปกติอ่ะเวลาไปกับแบบเพื่อนหรือไปกับเพจอื่นอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ใช่สายแบบเออแบบจิ้มปลามานั่งกินแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบว่าสายแบบซื้อแบบเป็นมาม่าครับ เป็นถ้วยเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ทำไมแล้วช่องอีเปเป็นอีเปไปไหนคือช่องเป็นยังไงกูถามจริง
ลำบากเหี้ยๆเลยพูดได้ไหมพูดได้ไหมพี่จี้
ได้อ่ะเชิญอ่ะ
ลำบากอยู่นะลำบากแต่มันสนุกไงมาวันนี้ยังงงอยู่เลยว่าได้อะไรวะเนี่ย
มึงพูดอ่ะ เอออ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดติดตามช่องอีเปมไปไหนด้วยนะคะกระดิ่งมีก็กดกระดิ่งเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เราไปก่อนแล้วกันเนาะอ่ะสามสองหนึ่งขอบคุณค่ะ
Energy สด ชาติ
กูก็เหนื่อยสุด